สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ ตั้งใจที่จะมากินลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมย์นะครับ นะครับ เคยเห็นแต่ ลงในคลิปในข่าว ก็ไม่เคยมา ก็เลยจะลองมากินดูลูกชิ้นยืนกิน แต่ถ้านั่งกินเนี่ยไม่รู้ว่าจะโดนตีนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ ไปเลย ครับ ตอนนี้ตั้งใจมาที่บุรีรัมย์เพื่อจะมากิน ลูกชิ้นยืนกินนะครับอ่าเราจะมายืนกินลูกชิ้นดู แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าถ้านั่งกินนี้จะเป็นยังไงไม่รู้ว่าจะโดนตีนหรือเปล่าเดี๋ยวไปกันเลยครับ
ไปทานได้ทานหน้าร้านไหมคะ ใส่ถุงเลือกเลยจ้าร้อนได้เลยค่ะหมูร้อนๆหน้าเตามีที่ร้อนนี่มันใหม่เนี่ยก็ได้ค่ะ
เอา
เอาเท่าไรดีคะ
ขาว
ทุกอย่างค่ะรวมได้
เอา
จะเก็บประมาณสอง ราดไหมคะราด
ครับ ครับราด
ความ พี่โลสุกอะไรกันบ้างไหมคะ
ปกติขายแต่กลางวัน
ก็จะมีเจ้าที่ขายกลางวันแล้วก็กลับไปห้าโมงหกโมงอะไรเงี้ยค่ะแต่ของหนูจะเปิดเจ็ดโมงถึงทุ่มครึ่งสองทุ่ม
อ๋อ ก็ว่าอยู่มา
บางร้านก็ขายหมดเขาเก็บค่ะ
อันนี้
มีหกสิบ
อันนี้สุกหรือยังครับเนี่ย
ยังค่ะ อะไรนี่ค่ะ เอาอะไรจ๊ะเอ็นเนื้อก็มีลูกชิ้นปลาก็มี แกลูกได้ไหม อุ่นร้อนได้นะคะ
พิกัดลูกชิ้นยืนกินนี่ก็อยู่ที่สถานีรถไฟ บุรีรัมย์นะครับลูกชิ้นยืนกิน ที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ ทั่วทั้งเมืองบุรีรัมย์นี้ก็จะมีแต่ร้านลูกชิ้นนะครับ กระจายเกลื่อนอยู่ทั่วไปหมด ข้างถนนหนทางทั่วไปก็จะเห็นแต่ร้าน ขายลูกชิ้นครับไม้ละห้าบาทสิบบาทส่วนมากก็จะเป็นไม้ละห้าบาท ครับซื้อมาแล้วนะครับลูกชิ้นยืนกินแต่ว่าเราจะไม่ยืนกินเราจะมานั่งกินครับผมไปเลยครับหาที่นั่งสถานีรถไฟนี่แหละครับ ก็ มาหาที่นั่งแล้วก็ต้องมองซ้ายมองขวาก่อนนะครับเผื่อว่า มานั่งกินแล้วจะเดี๋ยวจะโดนถีบไม่รู้ตัว มานั่ง รสชาติมันก็เหมือนลูกชิ้นทั่วไปเลยครับแต่ว่าที่บุรีรัมย์เนี่ยเขาพยายามสร้างเอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ แบรนด์สินค้าแต่ละจังหวัดขึ้นมาเพื่อให้เป็นจุดดึงดูดความสนใจ อย่างในบุรีรัมย์เนี่ยมันก็จะมี ร้านลูกชิ้นกระจายเกลื่อนอยู่ตามจุดต่างๆเพราะว่าเขาโปรโมทมาจากไอ้ร้านเนี้ยร้านไอ้ลูกชิ้นยืนกินนี่แหละครับ ไม้ห้าบาท สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับผม